สวัสดีครับแฟนคลับผมทนายวีรยุทธครับแฟนคลับสามารถรับชมวิดีโอทนายวีรยุทธย้อนหลังได้นะครับในช่อง YouTube เพียงว่าทนายวีรยุทธครับปรึกษาฟรีเบื้องต้นครับหรือปรึกษาแบบมีค่าปรึกษาก็จะแตกต่างกันในรายละเอียดนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องคดีที่ดินกันบ้างนะครับ กรณีที่เรามีการจดทะเบียนภาระจำยอมยก นะฮะ ทางให้บุคคลอื่นเดินผ่านนะครับ ไอ้บุคคลอื่นนะฮะที่ได้รับภาระจำยอมนั้นนะฮะกลับไปนะครับก่อสร้าง กำแพงคอนกรีตโครงเหล็กลงจอดรถบันไดคอนกรีตลงบนที่ดินทางเดินภาระจำยอมที่เรายกให้ คำถามก็คือว่าถ้าเรานะครับหรือผู้ใช้ภาระจำยอมคนอื่นบอกว่าเฮ้ยมาปิดได้ยังไงนะครับมาปิดถนนเอาคอนกรีต มาสร้างกำแพงอย่างเงี้ยนะครับ คนอื่นเขาใช้ไม่ได้ คุณบุกรุกที่ดินมีโฉนดของเจ้าของที่ดินภาระจำยอมหรือเปล่านะครับอย่างนี้ทำไม่ถูกต้องหรือเปล่านะครับก็เลยมีการ ฟ้องหรือแจ้งความว่าคนที่ได้รับประโยชน์เรื่องทางเดินพระจำยอมที่ไปจดทะเบียนที่ดินเนี่ยนะครับ การสร้างกำแพงลงบนถนนพระจำยอมเนี่ย อ้างว่าเป็นบุกรุก คำถามก็คือฟังขึ้นหรือไม่ว่าเป็นบุกรุก ในเมื่อนะครับถนนพระจำยอมนั้นมีการจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดิน ประเด็นคือว่าอะไรครับพระราชจำยอมนั้นมีสองประเภท นะครับประเภทหนึ่งคือภรยทรัพย์ ประเภทหนึ่งคือสามรยทรัพย์ ภารยทรัพย์นะฮะภาษาโบราณก็คือภรรยานะครับถ้าแปลกันอย่างง่าย นะสามรยทรัพย์ก็คือสามีคือผู้ได้ประโยชน์นะฮะในการเดินผ่านที่ดินพระราชจำยอมนะครับ ทีนี้นะครับตัวจำเลยนะฮะได้รับประโยชน์ในการเดินทางผ่านที่ดินพระราชจำยอมนะครับแต่กลับไปสร้างกำแพงปิดไม่ให้คนอื่นใช้ถนนตรงนี้ด้วยนะครับ คำถามก็คือว่าเป็นบุกรุกหรือไม่นะในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกศูนย์ศูนย์หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ตัดสินไว้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของจำเลยนะครับ แม้นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จะบัญญัติว่า ห้าม นะผู้ผมผมพูดให้ง่ายนะผมพูดให้ฟังง่ายคือห้ามผู้ได้รับประโยชน์จากพระจำยอมเนี่ยนะครับก็คือเจ้าของพระทรัพย์เนี่ยประกอบกรรมใดๆอันเป็นเหตุให้ประโยชน์แห่งพระยอมนั้นลดไป หรือเสื่อมความสะดวกหรือการใช้สิทธิ์นะครับที่มันทำให้ ทางพระยอมเนี่ยลดน้อยถอยลงไปอันนี้ผมพูดกันแบบภาษาบ้านๆแล้วกันนะครับอย่าไปใช้ภาษากฎหมายเดี๋ยวฟังไม่เข้าใจนะครับ ศาลฎีกาก็เลยวินิจฉัยนะครับว่าการที่จำเลยนะฮะสร้างกำแพงลงบนพระจำยอมถนนพระจำยอมไม่ให้คนอื่นผ่านนะฮะการกระทำของจำเลยเนี่ยไม่มีความผิดฐานบุกรุกครับเพราะอะไรครับ เพราะจำเลยนั้น กระทำไป โดย บนที่ดินของจำเลยเองนะครับ ที่จำเลยมีสิทธิ์นะครับหาใช่เป็นการเข้าไปกระทำในที่ดินของโจทก์ไม่นะฮะแม้โจทก์เป็นเจ้าของแต่จำเลยนั้นนะครับก็มีสิทธิ์ในพระราชจำยอมนะการกระทำของจำเลยเนี่ยศาลฎีกาวินิจฉัยว่าโจทก์ต้องไปฟ้องนะครับเรื่องทางแพ่ง ให้จำเลยนะครับ อาจจะมีการเพิกถอนพระราชจำยอมออกไปนะครับไม่ใช่มาฟ้องคดีอาญาว่าบุกรุกนะครับเพราะโจทก์จะไปยกพระราชจำยอมให้เขาเดินจะไปแจ้งเขาบุกรุกแต่อาจจะเป็นอาจจะฟังไม่ค่อยได้นะครับศาลฎีกาก็วินิจฉัยทำนองนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลครับเห็นด้วยครับอันนี้ถูกต้องนะครับตามกฎหมายนะครับ ปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคดีที่ดินซื้อขายที่ดินตรวจสอบกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับมรดกเกี่ยวกับที่ดินอะไรต่างๆเหล่านี้ก็โทรศัพท์หรือส่งข้อความในไลน์กันมาได้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ